ทำไมต้องนิวซีแลนด์ ด้วยระบบการศึกษาที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล สภาพแวดล้อมที่ดีมีความปลอดภัย รวมทั้งค่าครองชีพต่ำกว่าประเทศอื่น ทำให้นิวซีแลนด์เป็นประเทศเป้าหมายปลายทาง ด้านการศึกษานานาชาติจากทั่วโลก เรียกได้ว่านอกจากความเป็นพหุวัฒนธรรม โอบรับความหลากหลายในประเทศแล้ว การเรียนต่อที่นิวซีแลนด์ยังเปิดโอกาสให้พบกับผู้คนหลากหลาย จากเกือบทั่วทุกมุมโลก
New Zealand has a world-class education system. It is ranked number one in the English-speaking world by the Economist Intelligence Unit. Children go to New Zealand, they learn how to be creative, they learn teamwork in an education system that equips them for their future lives.
We're in the, the digital century, and uh, I think New Zealand and Thai people believe similar things, which is that uh, interdisciplinary study is really important. We blend the traditional learning styles with uh, more creative learning styles together.
ถ้าพูดเรื่องการศึกษาพ่อแม่ทุกคนอยากให้การศึกษาที่ดีที่สุดให้กับลูกแน่นอน แต่ว่าการที่จะเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งให้โตขึ้นมา มันมีสิ่งอื่นที่สำคัญมากไม่แพ้การศึกษาก็คือสิ่งแวดล้อมและสังคมที่เขาจะต้องไปอยู่ ซึ่งพี่คิดว่าณปีปัจจุบันนี้ ณสังคมปัจจุบันนี้นิวซีแลนด์ตอบโจทย์ทั้งสองฝั่ง ทั้งในเรื่องของระบบการศึกษาและสภาพแวดล้อมสังคมที่เด็กจะต้องเจริญเติบโต มันเลยทำให้พี่กับพี่โชคเนี่ยมีความรู้สึกว่ามั่นใจว่าเนี่ยเป็น choice ที่เราได้ตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับลูกเราแล้วค่ะ
นิวซีแลนด์เป็นประเทศที่เปิดกว้างทางการศึกษา มีรูปแบบการเรียนการสอนที่ให้ความสำคัญกับผู้เรียน ได้ร่วมฝึกฝนการทำงานเป็นทีม และสัมผัสประสบการณ์จากการที่ได้ลงมือทำจริง เพื่อเตรียมความพร้อมและเป็นพื้นฐานให้กับอนาคตที่สดใสของคุณ และคนที่คุณรักต่อไป ทำไมต้องนิวซีแลนด์ วันนี้เราอยากชวนคุณค้นหาคำตอบไปพร้อมกัน